เลิกลา โยธาหารกลับไปก่อน ต่อเมื่อรุ่งพระทินกรเยี่ยมพิภพ เรา จะยกจตุรงค์ตรง มารบกันต่อไปใหม่ หรือท่านจะคิดเห็นเป็นประการใดไหน จงว่ามา
นี่แน่ทศเสียนราชา จอมกุมพัน ซึ่งจะล่าทัพกลับพลขันกันเสียก่อนก็ตามใจ แต่เมื่อรุ่งพระสุริสัย เยี่ยมพิภพ ท่านจงยกจตุรงค์ตรงมารบ กันต่อไปอีก อย่าลวงล่อหลบหลีกปลีกหน้าหนีเลยนะท่าน
โอ้ เช่นนั้นสินะพระราม เราก็ชายชานสงครามหน่อเนื้อเชื้อขัตติยะ หรื